กำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อำเภอจุน ร่วมกันป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่า นายจันทร์ประเสริฐ ผู้ใหญ่บ้านบ้านสันหลวงใหม่หมู่ที่ สิบ ตำบลทุ่งรวงทอง พร้อมด้วยคณะกรรมการหมู่บ้าน ประชาชนจิตอาสา ได้ร่วมกันปรับปรุงต่อเติมบ้านผู้สูงอายุผู้ยากไร้ บ้านเลขที่ สองหนึ่งสาม หมู่ที่ สิบ ตำบลทุ่งรวงทอง บ้านของนางเสาแก้วการธเนศ อายุ เจ็ดสิบสอง ปี ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพะเยา ร่วมกับเทศบาลตำบลทุ่งรวงทอง จำนวนเงินงบประมาณ สามหมื่นเก้าพัน บาท เป็นค่าวัสดุตามโครงการ เพื่อปรับปรุงสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุให้เหมาะสมและปลอดภัย เรืออากาศตรีอดุลพรหมวาท นายอำเภอจุน ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอจุน มอบหมายให้นายศิโรจน์ชมใจ ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง เป็นประธานพิธีเปิดโครงการจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ เนื่องในวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ ถนนสายบ้านร่องยางบ้านปางป้อมตำบลลอ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ นายกเทศมนตรีตำบลเวียงลอ พร้อมด้วยพนักงานและเจ้าหน้าที่ กำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบลลอ สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ตำบลลอ สมาชิกอสสังกัดร้อยอสอจุนที่เจ็ด ร่วมกับจิตอาสาพระราชทานอำเภอจุน เข้าร่วม โดยตัดหญ้าบริเวณสองข้างทาง และนำยางมะตอยสำเร็จรูป ซ่อมแซมผิวถนนดังกล่าว นางมะลิวัลย์คำถิน ผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยสารภีหมู่ที่ สิบสอง ตำบลทุ่งรวงทอง ได้นำคณะกรรมการหมู่บ้าน เข้ารับการอบรม โครงการอบรมเตาพลังงาน จากศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอจุน เรืออากาศตรีอดุลพรหมวาทนายอำเภอจุน มอบหมายให้นางนวรัตน์กัลยา ปลัดอำเภอ เข้าตรวจสอบการดำเนินโครงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนด้านอาชีพจังหวัดพะเยา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บ้านพวงพยอมหมู่ที่ เก้า ตำบลหงหิน โดยมีนายสมศักดิ์วงชื่น ผู้ใหญ่บ้านบ้านพวงพยอมพัฒนาหมู่ที่ เก้า ตำบลหงหิน เป็นผู้ให้การอำนวยความสะดวก นายปราการชัยมงคล ผู้ใหญ่บ้านบ้านหัวขัวหมู่ที่ เจ็ด ตำบลห้วยยางขาม นำคณะกรรมการหมู่บ้าน และราษฎรในหมู่บ้าน ร่วมกันพัฒนาถนนสายร่องดู่หัวขัวบ้านทุ่ง ตามโครงการหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน เรืออากาศตรีอดุลพรหมวาทนายอำเภอจุน เป็นประธานในพิธีมอบสมุดประจำตัวให้กับผู้ได้รับคัดเลือกให้ทำกินในชุมชน ในลักษณะแปลงรวม ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่จุน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการร่วมมอบสมุดประจำตัวดังกล่าว เพื่อให้ราษฎรที่ได้รับคัดเลือก มีหลักประกันในการสร้างความเชื่อมั่น สามารถเข้าทำประโยชน์และอาศัยในที่ดินของรัฐได้อย่างถูกต้อง ตามนโยบายของรัฐบาลและคทช โดยมอบให้กับราษฎรในพื้นที่จำนวน ห้า ตำบล ตำบลลอ ตำบลพระธาตุขิงแกง ตำบลห้วยข้าวก่ำ ตำบลจุน และตำบลห้วยยางขาม รวมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบหก ราย ณ หอประชุม ห้าสิบ ปี อำเภอจุน นายธนกรขัตติยศ กำนันตำบลห้วยยางขาม พร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนันตำบลห้วยยางขาม และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด และหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลห้วยยางขาม โดยได้แจ้งข้อมูลข่าวสาร ข้อราชการ และข้อตกลงต่างๆร่วมกันให้กับลูกบ้านได้ทราบ ในที่ประชุมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดห้วยยางขาม ตำบลห้วยยางขาม นายวิทยาคำแสน ผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยเกียงหมู่ที่ ห้า ตำบลห้วยยางขาม นำคณะกรรมการหมู่บ้าน และราษฎรในหมู่บ้าน ประชาชนจิตอาสา ร่วมกันพัฒนาพื้นที่สาธารณะในหมู่บ้าน นายสมศักดิ์วงชื่น ผู้ใหญ่บ้านบ้านพวงพยอมพัฒนาหมู่ที่ เก้า ตำบลหงหิน พร้อมด้วยคณะกรรมการหมู่บ้าน และอสม ได้เข้าร่วมการอบรมตามโครงการเชิงปฏิบัติการ การปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการช่วยเหลือพื้นฐาน ซี พี อาร์ ณ ศาลาอเนกประสงค์บ้านพวงพยอมพัฒนาหมู่ที่ เก้า ตำบลหงหิน นายวสันต์ธนแสงประเสริฐ ผู้ใหญ่บ้านบ้านสันทรายหมู่ที่เจ็ดตำบลหงหิน นำคณะกรรมการหมู่บ้าน เข้าร่วมรับการอบรมในโครงการ อบรมส่งเสริมชุมชนสร้างสุขภาวะ ณ ศาลาอเนกประสงค์บ้านสันทราย หมู่ที่เจ็ดตำบลหงหิน นายนิเทศธรรมสิริ ผู้ใหญ่บ้าน บ้านห้วยไคร้หมู่ที่หนึ่งตำบลทุ่งรวงทอง นำคณะกรรมการแหล่งน้ำ อ่างเก็บน้ำห้วยเดือยหมู่ที่หนึ่งตำบลทุ่งรวงทอง เข้ารับการฝึกอบรม และสาธิตการเพาะพันธุ์ปลา และการสร้างอาหารธรรมชาติในแหล่งน้ำ ในโครงการเพิ่มผลผลิตในแหล่งน้ำ จากสำนักงานประมงจังหวัดพะเยา โดยมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน สามสิบห้า ราย ณ ศาลาอเนกประสงค์ ประจำหมู่บ้าน บ้านห้วยไคร้หมู่ที่หนึ่ง ตำบลทุ่งรวงทอง นายยุทธการแปงกันทะ ผู้ใหญ่บ้านบ้านทุ่งหมู่สอง ตำบลห้วยข้าวกำ นายนิยมแสงพันธ์ ผู้ใหญ่บ้านบ้านสันปะเก้าหมู่ที่สาม ตำบลห้วยข้าวกำ นายศรีคานวงศรี ผู้ใหญ่บ้านบ้านเก้านครหมู่ที่สิบสอง ตำบลห้วยข้าวกำ และราษฎรทั้งสามหมู่บ้าน ร่วมกันทำบุญประเพณีสรงน้ำพระธาตุจอมเกล้า ณ วัดสันปะเก้า ตำบลห้วยข้าวกำ เรืออากาศตรีอดุลพรหมวาท นายอำเภอจุน เป็นประธานในพิธีบรรจุหัวใจพระอุปคุต ปรางชนะมาร พร้อมทั้งเจ้าคณะอำเภอจุน และพระสงฆ์หลายๆอำเภอ โดยมีนายมนูชัยจำเริญ ผู้ใหญ่บ้านบ้านชัยสถานหมู่ที่เจ็ดตำบลห้วยข้าวกำ และนายภักดีใจคำ ผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยข้าวกำเหนือหมู่ที่สี่ตำบลห้วยข้าวกำ พร้อมด้วยคณะกรรมการหมู่บ้าน และพุทธศาสนิกชนหลายๆหมู่บ้าน ได้ร่วมกันทำพิธีบรรจุหัวใจพระอุปคุตมหาเถระ ปรางชนะมาร ณ วัดดอยกู่ไก่แก้ว ตำบลห้วยข้าวกำ นายสมบัติจินาสา ผู้ใหญ่บ้านบ้านกิ่วแก้วหมู่ที่แปด ตำบลห้วยข้าวกำ และนายสว่างไข่ทา ผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยแก้วพัฒนาหมู่ที่สิบเอ็ด ตำบลห้วยข้าวกำ ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน และราษฎรทั้งสองหมู่บ้าน พร้อมด้วยคณะครูและนักเรียน โรงเรียนบ้านกิ่วแก้ว ร่วมกันทำความสะอาด ศาลาการประเรียนวัดกิ่วแก้ว เพื่อเตรียมการบูรณะใหม่ ซึ่งได้รับงบประมาณจากสำนักงานพระพุทธศาสนา นายนิยมแสงพันธ์ ผู้ใหญ่บ้านบ้านสันปะเก้าหมู่ที่ สาม ตำบลห้วยข้าวก่ำ และนายศรีคานวงศรี ผู้ใหญ่บ้านบ้านเก้านครหมู่ที่ สิบสอง ตำบลห้วยข้าวก่ำ พร้อมด้วยคณะกรรมการหมู่บ้าน และราษฎรทั้งสองหมู่บ้าน ร่วมกันเทปูน ณ ลานวัดสันป่าเก้า นายอารันน้อยเอ้ย ผู้ใหญ่บ้านบ้านสร้อยศรีพัฒนาหมู่ที่ สิบหก ตำบลจุน ได้จัดการอบรมโครงการส่งเสริมอาชีพ จากการใช้นวัตกรรมในการเพิ่มมูลค่าจากขยะในชุมชน ซึ่งได้รับการประสานจากอาจารย์และด็อกเตอร์จากมหาวิทยาลัยพะเยา ในการสร้างมูลค่าเพิ่มจากขยะและเศษอาหาร เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อเพิ่มรายได้และลดรายจ่ายในการซื้อปุ๋ยเคมีและยาฆ่าแมลง ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพ โดยมีกลุ่มเป้าหมายทั้งหมด ห้าสิบ ราย ณ ศาลาอเนกประสงค์ประจำหมู่บ้าน บ้านสร้อยศรีพัฒนาหมู่ที่ สิบหก ตำบลจุน